ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Bike DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนแผงวงจรเจ้า หลอดไฟโซล่าเซลล์หรือว่าหลอดไฟตุ้มนะครับทุกคน มีแนวทางสำหรับคนที่ไม่อยากซ่อม แต่อยากเปลี่ยนเมนบอร์ดไปเลย อันนี้ก็เป็นเมนบอร์ดทดแทนไม่ได้ตรงรุ่นนะครับ แต่เราจะมาแปลงใส่ข้างในนี้ จะต่อยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ที่สำคัญเราซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะครับทุกคน มีคู่มือ มีรีโมท มีแผงวงจรมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ง่ายมากๆครับผม ในคู่มือเนี่ยเขาอธิบายไว้หมดแล้วว่า อะไรต่อตรงไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหม แบตเตอรี่บวก แบตเตอรี่ลบ ต่อตรงนี้นะ ตัว S ก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์พาเนลก็มีขั้วบวกขั้วลบชัดเจนนะครับ หลอดไฟอยู่ฝั่งนี้ แอล อี ดี บวก แอล อี ดี ลบ ชัดเจนมากนะครับ เป็นแผงสำเร็จรูปมีปุ่มกดด้วย เวอร์ชันนี้มีปุ่มกดด้วยนะ อ่า แล้วก็มีตัวรับรีโมท วงจรผมว่าเขาทำมาดีนะ ดีมาก ที่สำคัญราคาไม่แพง หกสิบแปด บาทครับทุกคน ได้รีโมท ได้แผงวงจรด้วย แค่ หกสิบแปด บาท ตามดูในแอปส้มนะครับ แผงวงจรโซลาร์เซลล์พิมพ์เข้าไปเลยครับทุกคน ทีนี้มาดูหลอดไฟที่ผมจะซ่อมมาเลยดีกว่า <laughs> ดึงออกเลยพลาสติกเนี่ยง่ายๆ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะทำก็คือ แกะแหล่งจ่ายไฟออกนะครับ ปลดขั้วออกมาก่อนครับ อันนี้ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปขั้วบวกนะ B บวกเนี่ยเห็นไหม อ่าโอเค เทปพันสายไฟปิดไว้ก่อนนะครับสำหรับขั้วแบตเตอรี่นะ ส่วนของตัว S S บวกเนี่ยจำสีไว้ด้วยนะ นี่สีแดง สีดำเนี่ย S ลบก็คือมาจากแผงวงจรนะครับ โอเค เราก็จะมาเจอกับก้อนแบตเตอรี่ข้างในนะครับ เราจะทำสายไฟยาวๆเลื้อยออกมานะครับ ส่วนตัวแผงเนี่ยก็จะซ่อนไว้ข้างใน แล้วก็จะเอาแค่ปุ่มรีโมทเนี่ยตัวรับสัญญาณรีโมทเนี่ยออกมาเพื่อรับสัญญาณกับรีโมทนะครับ คิดเรื่องวงจรนะครับว่า เอ๊ะในวงจรเดิมถ้าเราต่อเข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้วงจรทำงานนะครับ เดี๋ยวจะวัดดูก่อนนะ ถ้ามันตีดได้ยินเสียงตีดนี่แสดงว่าตรงนั้นมันถึงกัน ผมจะดูกันว่า ขั้วไฟเนี่ยมันถูกปล่อยออกตรงไหน ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ เนี่ย โอเค แล้วอีกขั้วหนึ่งก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไล่ลงมา ไล่ลงมาตรงนี้นะครับ นี่ตามแผงสีเขียวๆทึบๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะต่อออกจากขา B บวก อ๋อ นี่ แสดงว่าผมสามารถที่จะเอาไฟเข้าตรงนี้ได้เลยนะ เห็นเนาะ ตัว B บวกเนาะ นี่ ส่วนตัวลบ ผมก็จะจิ้มเข้านี่เลย ขั้วลบ แสดงว่าผมจะต้องตัดวงจรส่วนนี้ออกนะครับ เนี่ย กรีดออกเลย กรีดให้ขาดออกจากกันเลย แล้วฝั่งเนี้ยก็ อาจจะขูดตรงนี้ก็ได้ ก็ ผมจะใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้ออกเลย กรีดลายวงจรตรงนี้ให้ขาดจากกันนะครับ นี่ แล้วก็เซาะวงจรให้ขาดจากกันนะครับ นะแล้วผมก็จะ ขูดนะครับขูดเพื่อที่จะบัดกรี ทำเป็นตัวบัดกรีนะครับนี่ เราจะไล่ตะกั่วลงตรงนี้ เพื่อทำขานะครับ มาดูนะครับว่า เราตัดขาดหรือยังก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับถ้าได้ยินเสียงตี๊ดก็คือมันขาดออกจากกันแล้วนะอ่าได้ยินเสียงตี๊ดเนี่ยยังไม่ขาดนะครับ เนี่ยอันนี้ขาดขาดเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ายังนี่เห็นไหมเราจะใช้เฉพาะหลอดไฟ เนี่ยก็จะไฟก็จะวิ่งมาสุดแค่เนี้ย สุดแค่เนี้ยไฟก็จะไม่วิ่งเข้ามาในวงจรนะครับขั้วบวกนะจะไม่วิ่งผ่านอุปกรณ์อะไรเลยเพราะผมตัดขาดลายวงจรตรงนี้แล้วนะครับตัดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ขั้วลบครับ ขั้วลบผมก็จะจะตัดประมาณนี้ ยก อาร์ ตัวนี้ออกก็ได้นะ นี่ครับ เรียบร้อยออกมาได้แล้วนะครับ เอามาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มัน มันขาดกันหรือยังนะครับสรุปก็คือเราจะบัดกรีขั้วลบเข้าตรงนี้นะครับของหลอดไฟนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ไล่ตะกั่วเพื่อสร้างขาจุดบัดกรีนะครับ ตรงนี้อ่าหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ บริเวณจุดพวกนี้นะครับไม่ว่าจะจุดไหนก็ได้นะครับสองจุดต่อกันเลยก็ได้นะครับ ผมก็หาสายไฟนะครับสายไฟอันนี้ผมได้มาจาก power supply com นะมีเยอะที่ร้านนะครับ ที่ร้านมีเยอะ ผมมาใช้ในงาน DIY นี่เจ๋งเลย นี่ ก็จะไล่ตะกั่ว เข้าไปที่สายไฟนะครับ ทั้งสองเส้น เสร็จแล้วก็ ผมจะไล่ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นไฟบวก โอเค เสร็จแล้วก็จะร้อยเข้าไปใน ในช่องนี้นะครับ นี่ นี่เราได้สายไฟที่จะไปเข้าแผงวงจรเรียบร้อยนะครับ นี่ ตรงด้านหลังของแผงนะครับก็หันมาดู ตรงนี้ ก่อนที่จะไล่ตะกั่วให้มันง่ายๆนะเราก็จะมาสร้างขาก่อนนะครับ เติมตะกั่วลงไปนิดนึงนะให้มันบัดกรีง่ายๆนะครับ สายไฟที่จะเข้า L ลบก็คือสีดำนะครับ อ่านี่นะครับ ต่อมาจากขั้วลบของหลอดไฟนะครับก็จะเข้าสีดำนะครับ L ก็คือ Lighting นะครับ อ่าแบบนี้ครับผม ต่อไปก็เป็น อ่าตัวแผงนะครับ ตัวแผงเนี่ย ตัวเดิมเราจำได้อยู่นะครับว่าสีแดงเนี่ย มาจากแผงชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ สีแดงแล้วก็สีดำขั้วลบนะครับ นี้ก็จะ จิ้มเข้าไปเลย ตัดกีเข้าไปเหมือนเดิมนะ S บวกเนี่ย S บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ S บวก อ่า S บวกเรียบร้อยนะ ต่อไปดำ S ลบนะครับ อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องสวยมากก็ได้นะครับ เราไม่ได้ประกวด ไปประกวดแข่งกับใครนะครับ ต่อไปเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลบ แบตเตอรี่ลบอยู่ฝั่งไหนเอ่ย แบตเตอรี่ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ แบตเตอรี่บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นแบตเตอรี่บวก ทีนี้เป็นแบตเตอรี่บวกนะครับ นี่จะติดเลยเห็นไหม โอเคครับ ก็ ไฟติดเรียบร้อยเลย หลังจากที่ผม เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ หลังจากที่บัตรกีขั้วแบตลงไปเนี่ย นี้เราก็มากด กดสวิตช์อ่ะกดสวิตช์ อ่ะกดสวิตช์ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมี ส่วนหลอดไฟนะครับขั้วลบเนี่ยอยู่สายสุดสีดำนะครับ มาจากหลอดไฟตรงนี้นะครับ นี่ขั้วลบตรงนี้ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ แผงโซล่าบวก แล้วก็แผงโซล่าลบนะครับ แล้วก็มี ขั้วลบแบตเตอรี่ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ แค่นี้เองนะครับหกขั้วง่าย ๆนะครับ แล้วก็ ถ้าหลอดไฟเรายังใช้ได้อยู่นะ กดเห็นไหมสว่างวาบเลยนะครับ นี่ เห็นไหม แจ๋วเลยครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ นี้เราก็หาวิธีการจัดวางแผงในในขั้วนะครับ เนี่ยตัดกาวสองหน้ามา นิดนึงกาวสองหน้ามา แปะลงบนบน บอร์ดบอร์ดเลยนะครับ ประมาณนี้ลอกเลย ปึ๊บนะ จะแปะ DIY ง่ายๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ทำหมด เดี๋ยวเรามาใส่ฐานรีโมทลองดูนะครับว่ารีโมทมันใช้ได้หรือเปล่านี่ อ่าโอเค อ้าวจะได้นะครับ นี่ กด on off อ่า หรี่แสงได้ด้วยนะ นี่หรี่แสงเพิ่มแสงได้ครับ แจ๋วเลย กด auto กด on แล้วก็กด auto นี่ auto หนึ่งครั้งนะครับ นี้เราจะมาทดสอบอ่าโหมดชาร์จแบตเตอรี่กันนะ นะครับ ผมจะใช้สายที่จะเสียบเข้ากับแทนโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ที่หัวหลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าที่ขั้วนี้ ว่ามันสามารถชาร์จไฟได้ปกติหรือเปล่าวงจรนี้ทำงานปกติไหมนะครับ ก็เสียบใส่ที่ชาร์จมือถือ จำลองว่ามีแผงโซลาร์เซลล์มามาจ่ายไฟให้นะครับ ถ้าผมเสียบเข้าไปแล้ว หลอดไฟมันจะต้องดับทันที เสียบนะครับปึ๊บ อ่า โอเค ดับนะครับ หลอดไฟดับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่วงจรว่ามันมีไฟ แอล อี ดี หรือเปล่านะ ไฟ แอล อี ดี ชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะ อ่า เนี่ยนะครับ เห็นไหม ไฟ แอล อี ดี สีส้มติดนะครับ นี่ถ้าผมถอดออก ถอดออกปุ๊บเนี่ย ไฟ ไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันต้องติดขึ้นมานะครับ มาดูนะ ถอดตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ติด เห็นไหม ทำงานได้ดีนะครับ โอเคเลย ถ้าเสียบเข้าไปมันต้องดับนะครับ แล้วก็มีไฟสีส้มแสดงสถานะ อ่า โอเค ไฟสีส้มชาร์จ เจอตรงนี้ขึ้นครับ ก็โอเค ใช้งานได้ดีนะครับผม